รีวิว ILSC ให้หน่อยว่าแบบเป็นยังไงบ้างเพราะว่ามีคนถามมาเยอะมากเลย
เป็นโรงเรียนที่เป็นโรงเรียนชั้นนำที่ดีนะคะในออสเตรเลียในเมลเบิร์นดีกว่าอะในเมลเบิร์น ILSC นี่เป็นโรงเรียนที่แนะนำเพราะว่าครูครูผู้สอน teacher ก็เป็นกันเองเขาจะแบบเวลาเขาสอนหรือเขาแบบเขาเรียกว่าปรับทัศนคติเหรอเหมือนเขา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 ทำได้ทุกอย่างจริงๆนะเหมือนแบบ
เขาแบบทัศนคติดี
ใช่เขาแบบเป็นที่ปรึกษาให้เราได้ด้วยว่าแบบเราเป็นต่างชาติเนาะแล้วมาเรียนประเทศเขาหรือเขาไอ้นี่เหมือนเราเขาก็จะแชร์ว่าแบบไปไหนทำอะไรดีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คุยกันได้หลายๆอย่าง
อืม อืมคุณครูสอนดีไหมคะ
สอนดีค่ะสอนเข้าใจสอนเคลียร์มากอันไหนที่แบบเรารู้สึกว่าเราไม่ทันหรือเราช้าที่เราก็แบบถามได้ตลอดเขาก็จะแบบย้อนให้เรา
อืม
อืมอะไรอย่างเงี้ย
อืมแล้วน้องแป้งชอบวิชาไหนมากที่สุด
<clears throat>
มีเรียนอะไรบ้างดีกว่ามีเรียนอะไรบ้างดีกว่า
ส่วนมากตอนที่แม่เข้าไปเรียนใหม่ๆนี่จะเป็นเขาก็จะสอนแบบสื่อสารทั่วไป communication ทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยเหมือนคุยกับเพื่อนในคลาสแลกเปลี่ยนความรู้กันว่าแบบมาจากไหนมาทำอะไรมากี่เดือน
อืม
สอนแบบก็เหมือนแบบ basic ขั้นต้นเลยอะค่ะโปรโมทไปเรื่อยๆแล้วมันจะเข้าหลักสูตรขึ้นไปอีกอะไรเงี้ย
อ่า อ่าโอเคโอเค แล้วก็เหมือนเหมือนน้องแป้งบอกว่ามันจะมีแบบหลังจากที่เราเรียน General English แล้ว
อ่า
เออแล้วถ้าเราแบบ level up ขึ้นไปเราก็สามารถเรียนพวกแบบอ่า อี เอ พี
ใช
แล้วก็
่
IELTS ได้อะไรเงี้ยแล้วเราได้เรียน
ใช่เราสามารถเลือกได้แล้วเราว่าเราจะเรียนหลักสูตรไหนอืม ไอเอลก็จะดีเพราะว่าโรงเรียนเนี้ยถ้าเราเกิดว่าเราสอบ ไอเอลแล้วเรามีแผนที่จะต่อ diploma ที่โรงเรียนเขาเขาก็สามารถอัปเกรดเราขึ้นไปแล้วเราสอบผ่านคะแนนถึง
อืม
อืมเราไม่ต้องสอบข้างนอกแล้วเขาก็สอบให้เราได้เลย
อืมแล้วเราเรียนแล้วเราเป็นยังไงบ้างมันยากไหมมันแบบ <laughs> ยากมาก
ต้องตั้งใจ
หมายถึง อี เอ พี ที่ยากหรือว่า IELTS ที่ยาก
ทั้งทั้งสองเลยค่ะแต่เราถ้าเกิดว่าตั้งใจมันก็ไม่ยากขนาดนั้นเพราะว่าครูเขาสอนละเอียดอยู่เขาก็เคลียร์กับเราทุกจุดว่าตรงไหนเราพลาดเราอะไรอะไรเงี้ย
ทั้งสอง อืม
เขาก็จะมีแบบการสอนหรือว่าอะไรเงี้ยมาเคลียร์ตลอด
อืม อ๋อโอเคเลย แล้วอยู่ที่โรงเรียนทำกิจกรรมอะไรบ้าง คือ ILSC อ่ะกิจกรรมเยอะมาก มีกิจกรรมอะไรที่แบบเราเราเราได้ร่วมอะไรอะไรบ้างแบบยกตัวอย่างเช่น
สุดๆโอ้ยจริงๆกิจกรรมนี่มาเกือบจะทุกเดือน